ปัจจุบันนี้นะคะประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงเป็นอันดับ 2 ของโลกทีเดียวค่ะลำพังเพียงมาตรการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลเหมือนที่ผ่านมานั้น อาจจะยังไม่สามารถนะคะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้จริง ล่าสุดนะคะภายในเวลาไม่ถึง 1 เดือนมานี้ เราจึงเห็น 2 หน่วยงานสำคัญก็คือคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.รวมถึงสมาคมประกันวินาศภัยนะคะได้ร่วมมือกันแล้วก็ออกประกาศมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยบนท้องถนนนะคะเกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ยรวมแล้ว3มาตรการด้วยกันค่ะ มาตรการแรกนะคะก็คือโครงการรถชนแล้วถ่ายรูปไว้แยกได้ไม่ต้องรอค่ะที่บริษัทประกันภัย 42 แห่งจัดขึ้นเพื่อให้รถที่มีประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจที่เกิดอุบัติเหตุสามารถแยกรถหรือเคลื่อนย้ายรถให้พ้นจากพื้นผิวการจราจรได้โดยไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เคลมประกันให้มาถึงที่เกิดเหตุนะคะซึ่งกรณีนี้ก็จะช่วยลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดลงได้ซึ่งวิธีการก็คือให้ถ่ายรูปความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยมีทั้งหมด2ส่วนนะคะรูปแรกที่ต้องถ่ายคือถ่ายภาพระยะไกลหรือมุมกว้างเพื่อให้เห็นช่องทางการจราจรและสภาพถนนรวมถึงรถที่เกิดอุบัติเหตุทางด้านหน้าและด้านหลังให้เห็นแผ่นป้ายทะเบียนอย่างละ1ภาพเป็นอย่างน้อยนะคะ2ก็คือถ่ายภาพระยะใกล้ค่ะเพื่อเห็นตำแหน่งและความเสียหายของตัวรถที่ชนกันส่วนคำแนะนำนะคะสำหรับการปฏิบัติตามโครงการนี้ก็คือจะต้องเป็นอุบัติเหตุที่ทรัพย์สินเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตรวมถึงคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำประกันเอาไว้หรือไม่ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่หลักฐานสำคัญคือต้องยอมรับหลักฐานตามภาพถ่ายที่บันทึกไว้ค่ะ อย่างไรก็ดีสาเหตุการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะคะหรือว่าทางรถยนต์ที่พบอันดับต้นๆก็คือการเมาแล้วขับซึ่งก่อนหน้านี้คปภ.ก็เคยออกมาตรการให้บริษัทประกันภัยงดจ่ายค่าเสียหายให้กับผู้ที่เมาแล้วขับนะคะโดยกำหนดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเอาไว้ไม่น้อยกว่า 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ล่าสุดค่ะคำสั่งของนายทะเบียนที่ 11/2560 มีความเข้มงวดมากขึ้นเพราะว่ากำหนดระดับความเมาเอาไว้ที่ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายระดับเกินกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะหรือว่าต้องบอกว่าก็กำหนดให้ตัวแอลกอฮอล์นี้นะคะต้องน้อยลงนั่นเองนั่นหมายความว่ากรณีที่ผู้ขับขี่เมาแล้วขับเมื่อประสบอุบัติเหตุก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือว่าทรัพย์สินจากกรมธรรม์ค่ะแต่สำหรับผู้ประสบภัยหรือบุคคลภายนอกที่ได้รับความเสียหายจากรถที่ทำประกันไว้บริษัทประกันจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายไปก่อนแล้วจึงค่อยไปเรียกคืนค่าสินไหมทดแทนจากผู้ขับขี่ต่อไปซึ่งคำสั่งนี้จะมีผลนะคะในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะ ก่อนหน้านี้คปภ.เองก็ยังมีคำสั่งในทะเบียนที่ 8/2560 ด้วยนะคะให้บริษัทประกันภัยมอบส่วนลดในการขายประกันภัยรถยนต์ 5-10% ให้กับผู้ที่ใช้รถยนต์ที่ติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV ทั้งในส่วนของผู้ทำประกันภัยรายใหม่และรายเก่าด้วยนะคะที่ต่ออายุสัญญาประกันภัยโดยเวลาที่เราเนี่ยไปทำสัญญาประกันภัยเจ้าของรถต้องแสดงหลักฐานภาพถ่ายการติดตั้งกล้องมาแสดงด้วยและจะต้องติดตั้งกล้องไว้ตลอดระยะเวลาการเอาประกันด้วยเช่นเดียวกันซึ่งประกาศนี้ออกมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะ 10 มีนาคมที่ผ่านมาดังนั้นผู้ขับรถที่ติดกล้องและซื้อประกันภัยหลังจากวันที่ 3 มีนาคมแต่ยังไม่ได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยก็สามารถกลับไปขอส่วนลดเบี้ยประกันภัยกับบริษัทภายหลังได้นะคะ 5-10% ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัทค่ะมาตรการนี้ก็เพื่อจูงใจให้คนไทยเนี่ยติดตั้งกล้องในรถยนต์มากขึ้นผู้ขับขี่ก็จะได้มีความระมัดระวังนะคะเนื่องจากกังวลว่ามีกล้องติดอยู่กับรถยนต์คันอื่นบันทึกภาพความเคลื่อนไหวไว้หรือเปล่านะคะก็จะทำให้ขับขี่ระมัดระวังมากขึ้นลดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้หลักฐานการเกิดอุบัติเหตุที่ถูกบันทึกได้ก็ยังสามารถช่วยให้บริษัทประกันภัยจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ